พามา adventure นิดหนึ่งที่บ้านในเขาประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าบ้านเริ่มโทรมเริ่มแบบรั่วก่อนโควิดก็ฮึดขึ้นมาแบบซ่อมบ้านซ่อมไปทั้งหมดเลยซ่อมเยอะแหละ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่สบายอากาศดีมากก็เลยกะว่าจะมาบ่อยกว่านี้ อันนี้นอนได้นะ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้มาเพราะว่า บ้านเก่ามากบ้านอายุเท่าลูกก็น่าจะประมาณ 25 ปี มันก็เริ่มรั่วพังสมัยก่อนไม่มี Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ตถ้ามานี่ก็คือรับโทรศัพท์ไม่ได้ไม่มีทีวีดูมีแต่ DVD วิดีโอเก่าๆยังอยู่เลย มีอะไรอีกที่เราหากล่องเมื่อวานที่ใส่นู่น
ทีวีรีโมท
รีโมททีวี
ข้างใน
ใส่อันนี้นะอันที่ยาวๆนั่นน่ะเอาไปใส่สเปรย์อะไรก็ได้ ก็เลยอยากพาทุกคนมาชมว่าริก้า spend weekend ยังไงอยู่ยังไงแต่มีอะไรเราคุยกันอีก มันสวยมาก แต่ ทำไม เรามองแล้วเหมือน พระธุดงค์ยังไงชอบกล เด็กๆมีความสุขมากฟ้าร้อง ตอนมาแรกๆยัง แดดยังออกเลย มีลำธารโอ้ยสวยเห็นปะ โอ้